กระทรวง ไอซีที เตรียมตั้งคณะกรรมการ Digital Economy ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ทางด้านสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก็เร่งวางระบบ E Document เชื่อมโยงฐานข้อมูลภาครัฐ ยืนยันว่ามีระบบดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยของข้อมูล นายพรชัยรุจิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอซีที ชี้แจงความคืบหน้าการเตรียมการรองรับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลว่าจะตั้งคณะกรรมการ Digital Economy ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น่าจะแล้วเสร็จไม่เกินเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นจะทันกับร่างกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัลที่น่าจะออกมาบังคับใช้ได้พอดี นายพรชัยบอกว่าภารกิจแรกจะจัดตั้งรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ เพราะ Digital Economy ต้องการให้ทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐเชื่อมโยงข้อมูลขึ้นไปบนระบบคลาวด์เพื่อใช้ฐานข้อมูลเดียวกันทั้งหมด แต่ขณะนี้มีเพียง สามถึงสี่ หน่วยงานเท่านั้นที่ดำเนินการในลักษณะนี้ ขณะที่นางสุรังคณาวายุภาพ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือสพธอ บอกว่าได้วางแผนงานรองรับนโยบาย Digital Economy โดยเริ่มวางระบบ E Document ให้ทุกหน่วยงานภาครัฐ ลดขั้นตอนการทำงานเอกสาร สร้างมาตรฐานข้อมูล ให้สามารถอ้างอิงผ่านการเชื่อมโยงข้อมูลฐานได้โดยตรงแบบอัตโนมัติ โดยมีทีมไทยเสิร์ชดูแลความปลอดภัยค่ะ
ในเรื่องถัดไปนะคะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเกี่ยวกับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เรื่องนี้อาจจะโดนใจหลายๆท่านนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในภาคผู้ประกอบการ สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามเสมอคือทำไมเรามีกระดาษคู่กับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ทำไมเราไม่เป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้ก็ด้วยหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะคะ เราก็ตัดสินใจกล้าทำในสิ่งที่อาจจะไม่มีใครคิดมาก่อน เราคิดว่าถ้าจะไปเปลี่ยน business process ของหน่วยงานอาจจะยาก สู้ให้เขาทำแบบเดิมๆ แต่มาแวะพักใช้บริการ ที ด้า สักนิดหนึ่ง ที ด้า คือ Trusted Electronic Document Authority เพื่อให้การบริหารจัดการเอกสารมันสมบูรณ์แบบจริงๆ มันสามารถแสดงผลบนหน้าจอในรูปแบบซึ่งกฎหมายทุกฉบับกำหนดนะคะ ได้โดยไม่ต้องไปทำอะไรมาก อันนี้คือสิ่งที่คิดกัน
สำหรับแผนงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลที่รัฐบาลวางไว้มี ห้า ด้านด้วยกันนะคะ คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เช่นมีระบบบอร์ดแบนด์ที่มีขนาดใหญ่เพียงพอ มีความเสถียรรวดเร็วและมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม การลงทุน Soft Infrastructure เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจออนไลน์ เช่นการวางระบบที่ยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้รู้ว่าใครเป็นใครในการทำธุรกรรมในโลกไซเบอร์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการให้บริการ เช่นแพลตฟอร์มสำหรับการทำธุรกรรมต่างๆ โดยรูปแบบจะเหมือนกับ Google แต่เป็น Google เมืองไทย ส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัล โดยสร้างผู้นำที่มีศักยภาพในการคิดวิเคราะห์ และวางทิศทางธุรกิจออนไลน์ และสุดท้ายคือการพัฒนาสังคมดิจิทัล เพื่อให้คนไทยเข้าถึงเครือข่ายและข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้อย่างเท่าเทียม